สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับนี่คือ News and Talk ทุกวันอังคารพฤหัสในช่วง 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาเป็นรายการสดนะครับก็ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของการพูดคุยกับประเด็นสาระน่ารู้ซึ่งเรามีทีมข่าวทุกภูมิภาคที่ส่งกันเข้ามาท่านใดที่อยากจะช่วยส่งข่าวเข้ามาในทีมงานของเราเราขึ้นเบอร์ติดต่อไว้นะครับก็ด้วยความยินดี วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับในเรื่องของ บรรยากาศของการท่องเที่ยวซึ่งจะพาทุกท่านขึ้นไปทางเหนือนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะสำหรับที่เชียงใหม่นั้นเป็นอย่างไรบ้างเราไปดูบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะฮะพุทธศาสนิกชนที่เดินทางไปทำบุญนะฮะก็ยังเป็นบรรยากาศที่วัดพระธาตุดอยคำตำบลแม่เหียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับเราจะเห็นบรรยากาศของวัดแห่งนี้นะครับที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อความศรัทธาของพี่น้องพุทธศาสนิกชนถึงแม้ว่าสถานการณ์เรื่องของไวรัสโควิดนั้นอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้ผู้คนนั้นอาจจะไม่ค่อยอยากจะเดินทางไปไหนนะครับแต่วัด พระธาตุดอยคำนั้นก็ถือว่าเป็นวัดหนึ่งนะครับที่มีพี่น้องประชาชนหรือพุทธศาสนิกชนนั้นมีความเชื่อและความศรัทธาไปขอพร
ผมอยู่ที่วัด พระธาตุดอยคำนะครับ วันนี้จะนำพาทุกท่านนั้นมาขอพรพระเดชพระคุณพระคุณเจ้า พระครูบาพินนะซึ่งท่านจะมาให้มงคลธรรมมงคลชีวิต รวมไปถึงจะพูดถึงเรื่องปัญหาต่างๆที่ผ่านมาสำหรับประเทศไทยนะครับ ว่าเราจะต่อสู้กันอย่างไรนะครับ ก็วันนี้นะครับที่วัดพระธาตุดอยคำตำบลแม่เหียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดยพระเดชพระคุณพระคุณเจ้า พระครูสุนทรเจติยรักษ์นะครับ หรือ ครูบาพินนะครับกราบนมัสการพระเดชพระคุณนะครับ แล้วเราก็จะได้ ฟังมงคลธรรมมงคลชีวิตกันครับนมัสการครับ
เจริญพร ท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เนื่องจาก จะถึงวันขึ้นต้นปีใหม่แล้ว ซึ่งก็จะเป็นการเปลี่ยนศักราชใหม่ ปี 2563 ก็จะผ่านพ้นไป ปี 2564 ก็จะย่างกายเข้ามา เพราะฉะนั้น ทุกคนต่างก็ ที่จะเริ่มตั้งตัวเอง ขึ้นใหม่ เพราะฉะนั้นในทาง พระพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้า ท่านตรัสสิ่งเหล่านี้ว่าสมมุติสัจจะ เป็นความจริงโดยสมมุติ ความจริงแล้ว วันเดือนปีมันก็เหมือนเดิม ตื่นเช้ามา ก็สว่างมีพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ตก ตกแล้วก็ขึ้นนี่แหละเรียกว่าสมมุติ สมมุติการสมมุติวันเดือนปี เพื่อที่จะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การที่เราเกิดมา ในโลกมนุษย์นี้มาเป็นมนุษย์นี้ พระพุทธเจ้าท่านแบ่งไว้ แบ่งวัยของมนุษย์ไว้เป็น3วัย คือวัยแรกเกิด วัยกลางคน และวัยบั้นปลายชีวิตก็คือวัยแก่ชรา เพราะฉะนั้น ที่ท่านมีวันเดือนปี ก็เพื่อที่จะให้เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ อย่างปี 2563 ที่ผ่านมา ชีวิตของเราไม่ค่อยดีขึ้น เราก็เมื่อปี 2564 เราก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ ปรับปรุงชีวิตของเรา
ครับ
ให้มีความสุข ให้เกิดสิ่งที่เป็นมงคลกับตัวเอง เรียกว่าเริ่มต้นชีวิตในทางที่ดี คนเราถ้าเคยผิดพลาดมาแล้ว เราเริ่มต้นชีวิตใหม่มันก็ไม่สาย สามารถกลับตัวได้อันนี้แหละคือเรียกว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่ วันขึ้นต้นปีใหม่คนโบราณเขาถึงแบ่งวันเดือนปีเอาไว้เพื่อให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา เพราะฉะนั้น ธรรมะอันนี้ จึงฝากฝังไว้ว่าคนเรา เมื่อปีใหม่มาถึงเราก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ในสิ่งที่ดีที่งาม เพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้นเจริญขึ้น
ครับ สำหรับปีที่แล้วเนี่ยประเทศไทยแล้วก็พี่น้องทุกคนเนี่ยเกิดปัญหาประสบปัญหาอย่างมากมายพระอาจารย์อยากจะให้กำลังใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับความสูญเสียกับความเจ็บปวดในเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างไรบ้างครับ
คน ทั้งประเทศไทยหรือว่าในโลกนี้ก็ตาม ที่ประสบกับเรื่องโรคภัยนะ ที่รู้จักกันดีในนามว่าโควิดนั่นแหละโควิด -19 พระพุทธเจ้าท่านว่า ปมาโทมัจจุโนปะทังความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ทั้งที่เรารู้ถ้าเราประมาท ไม่รักษาตัวเองไม่ดูแลตัวเอง ก็จะทำความเสื่อมเสียมาให้ตัวเรา
ครับ
แล้วยังตรัสอีกว่าอัปปมาโทมัจจุโนปะทัง ความไม่ประมาทเป็นทางแห่งความไม่ตายเนี่ย
ครับ
พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างนี้เรารู้จักปกป้องตัวเอง รู้จักปกป้องตัวเอง ว่าโลกนี้เกิดขึ้นยังไงยังไงเราควรทำอย่างไรเนี่ยเรียกว่าตัวเราไม่ประมาทชีวิตของเราก็จะอยู่ในโลกนี้อย่างปลอดภัย
ครับ และส่วนที่หลายคนอาจจะ เขาเรียกเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออาจจะติดโควิดหรือกลุ่มที่เสียชีวิตไป60ท่านเนี่ยอยากจะให้กำลังใจครอบครัวที่อยู่ ต้องอยู่เผชิญต่อไปหรือจะต้องใช้ชีวิตอย่างไรต่อไปเนี่ยท่านอยากจะพูดถึงเรื่องของความเสียอกเสียใจอย่างไรบ้างครับ
ในหลักศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าว่าคนเราเกิดมาแล้ว ต้องตายเรียกว่าเกิดแก่เจ็บตาย
ครับ
คือถ้าเราไม่ตายด้วยโรคนี้ ก็ต้องตายด้วยโรคนั้นอย่างเนี้ยนะ เราไม่ตายด้วยโรคโควิดที่กลัวกันนี้เราก็ต้องไปตายด้วยอีกโรคหนึ่งเรียกว่าโรคชรา
ครับ
หรือไม่ก็อุบัติเหตุ ยิ่งช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ย2567ของ2564นี่นะ ทางข้าราชการตำรวจก็จะมีการตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์อะไรเพื่อ ปกป้องรักษาดูแลประชาชนไม่มีความประมาทเกิดขึ้น เพื่อดูแลชีวิตของประชาชนอันนี้แหละ คือการดูแล ให้เกิดความสุขความเจริญ ในช่วงเทศกาลปีใหม่
ครับ
นะ
นะส่วนคนที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาจจะถูกเลิกจ้างงานหรืออาจจะตกงานหรืออาจจะมีรายได้ลดน้อยถอยลงหรืออาจจะไม่มีรายได้ในช่วงนี้เนี่ย พระคุณเจ้าอยากจะให้กำลังใจอย่างไรบ้างครับ
อันนี้ช่วงนี้คนที่ตกงานไม่ได้ทำงานมีเยอะเหลือเกินนะ
ครับ
แต่ก็ขอให้กำลังใจว่ามันเป็นช่วงระยะหนึ่งเท่านั้นเองนะให้เราอดทนเอาไว้
ครับ
พระพุทธเจ้าท่านสอนอยู่แล้วว่าให้มีขันติ แปลว่าความอดทนนะ
ครับ
อดทนอดกลั้นอดออมนะ ไม่ฟุ่มเฟือยนะไม่ฟุ่มเฟือยให้อดกลั้นอดออมเอาไว้อีกสักระยะหนึ่งคงจะดีขึ้นหมดนะ
ครับ แล้วใครที่อาจจะ แลดูว่าน้อยอกน้อยใจในเรื่องของโชคชะตาแล้วประชดชีวิตเนี่ยการทำร้ายตัวเองหรือการประชดชีวิตเนี่ยพระคุณเจ้าอยากจะบอกเตือนสติอย่างไรบ้างครับ
พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการทำลายชีวิตตัวเองการฆ่าตัวเองนี้เป็นบาปหนักที่สุดนะ เป็นบาปหนักที่สุด เพราะฉะนั้นเราควรอย่าทำเลยนะ
ครับ
การฆ่าตัวเองนะเพราะฉะนั้นชีวิตของเรานี่ต้องปล่อย ภาษาพุทธเจ้าเรียกไปตามกรรมนะไปตามกรรมนะ คือให้อยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขว่าอย่างนั้นอย่าไปทำลายตัวเองนะ
ครับ นะฮะก็คือไม่ควรจะทำร้ายตัวเองเพราะว่าคนเราต้องรักชีวิตตนเอง
ใช่ฮะ
นะครับ ช่วงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยฮะท่านก็คงจะเห็นปัญหาพร้อมๆไปกับพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะครับ
ฮะฮะ
ท่านอยากจะบอกกับพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็น นับถือศาสนาใดก็แล้วแต่นะครับให้ครองสติให้ใช้ชีวิตอย่างไรจากนี้ไปหลังจากที่เราอดทนกันมา1
ฮะ
ปีที่ผ่านมานะ
ฮะฮะ
แล้วก็ยังไม่ทราบว่า จะหมดวิกฤตนี้หรือเมื่อไหร่นะฮะท่านอยากจะ
ฮะฮะ
ให้มงคลธรรมอย่างไรบ้างครับ
มงคลธรรมก็คือหมายว่าเมื่อเรามีขันติความอดทนแล้ว
ครับ
เราต้องอดกลั้น อย่าไปทำสิ่งที่กระทบกระทั่งต่อคนอื่น ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ไม่ใช่ไปด่าคนนู้นด่าคนนี้อย่างนี้ก็ไม่ถูกต้อง เพราะสิ่งนี้ที่เขาทำ ก็เพื่อความ ก็เพื่อปกป้องชีวิตของคนทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายให้มีความสุขนะที่เขาทำไป ในเมื่อเขาทำแล้วเราควรยินดีกับเขาที่เขาทำถูกต้อง
ครับนะฮะ ทุกท่านครับก่อนหน้าที่ผมจะเข้ารายการเนี่ยก็สังเกตดูบริเวณวัดนะฮะซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา 17:33 น.นะครับก็วันนี้ยังถือว่าที่วัดพระธาตุดอยคำนั้นยังมีผู้คนเดินทางเข้ามามากมายนะครับอยากจะให้ท่านพูดถึงเรื่องวัดดอยคำสักนิดหนึ่งครับในช่วงนี้ครับ
วัดพระธาตุของเราวัดพระธาตุดอยคำของเรานี่ ก็ ภาษาในทางศาสนา เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นก็มีหลายอย่าง เช่นพระพุทธรูปพระพุทธเจ้า แล้วก็มีเทพพิยดาทั้งหลายเพราะวัดพระธาตุดอยคำของเรานี่มีอายุ 1,333 ปี
โอ้
ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ ในยุคขององค์พระนางเจ้าจามเทวี และเป็นที่ มีเจดีย์เป็นที่บรรจุพระเกศาธาตุ
ครับ
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมีพระอัฐิของพระอรหันต์รวมอยู่ด้วย4องค์ก็คือพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระศรีวลีและพระนางพิมพาบรรจุรวมอยู่ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงมีคนขึ้นมากราบมาไหว้ กันเยอะแยะ และปัจจุบันนี้หลวงพ่อทันใจ ภาษาเหนือเรียกพระเจ้า ภาคกลางเรียกหลวงพ่อทันใจนะได้ออกมาโปรดมนุษย์ช่วยเหลือมนุษย์ที่มี วิกฤตคือความทุกข์ร้อน ก็มาพึ่งพาอาศัย
ครับ
มนุษย์เราเมื่อ มีสิ่งทุกข์ร้อนเกิดขึ้นก็ย่อมหาที่พึ่งกันนะ
ครับ
ต่างก็พากันมาขอพรกันมากมาย
ครับ
ต่างก็มีความสำเร็จนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงขอให้ทุกท่านที่มาก็มีความสำเร็จกันทุกคน
หลายคนยังไม่รู้จักนะฮะสำหรับวัดพระธาตุดอยคำนะครับซึ่งตั้งอยู่บนเขานี้ก็เรียกว่า
บนเขาบนดอยคำ
ดอยคำ นะครับอยากจะให้พระคุณเจ้าช่วยแนะนำวัดพระธาตุดอยคำสำหรับผู้ที่ชมรายการของเราอยู่ในตอนนี้สักนิดหนึ่งนะครับว่าวัดพระธาตุดอยคำนั้นเอาแบบฉบับย่อกันแล้วกันนะฮะที่มาที่ไปนะครับแล้วก็จากอดีตสู่ปัจจุบันณจนวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
คำที่เรียกว่าดอยคำ ดอยคำก็คือทองคำ
ครับ
ที่ใต้เขานี่มีถ้ำอยู่ ก็เรียกว่าถ้ำคำถ้ำทองคำ ปัจจุบัน ทางเข้าถ้ำถูกปิดไว้ถูกถล่มไว้ เพราะในยุคโบราณมีคนเข้ามาขโมยทองคำไป จึงเรียกว่าดอยคำ ตามถ้าเป็นเรียกตามภาษามคธภาษาบาลีว่าสุวรรณบรรพต
อ๋อ
สุวรรณบรรพตแปลว่าพระธาตุดอยคำนะ
ครับ
อันนี้เป็นชื่อเต็มนะ
วัดนี้กี่ปีแล้วครับท่านครับ
1,333 ปีฮะ
โอ้ ครับแล้วก็ ท่านพระครูบาพินนะฮะหรือครูพระครูสุนทรเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกเลยใช่ไหมครับ
แต่ก่อนวัดนี้ถูกทิ้งร้างไว้
อ๋อฮะ
ถูกทิ้งร้างไว้ ก็ขึ้นมาอยู่นี่ประมาณ39ปี
อ๋อ
ก็ มาริเริ่มพัฒนา
จากที่
ถนนหนทางจาก
ตอนนั้นมีอุโบสถหรือยังครับ
แต่ตอนนั้นมีและมีอุโบสถอยู่แล้วกับเจดีย์นี่มีอยู่แล้วนะ
ครับ อ๋อฮะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้ก็คือมาจาก
มา
ความเชื่อความศรัทธาของพี่น้องประชาชน
ความเชื่อของทรายฮะก็มาร่วมกันสร้าง
ครับผมสังเกตดูวัดนี้ส่วนใหญ่จะมีดอกมะลินะฮะเห็นมีผู้คนนำดอกมะลิมาถวายเยอะแยะเลยนะฮะสื่อสะท้อนความหมายอะไรครับประธานโทษครับ
ความ ดอกมะลินี่เป็นของคนเหนือคนเมือง
ครับ
เรียกว่า17จังหวัดภาคเหนือเนี่ย
ครับ
คนเรียกว่าคนล้านนาเนี่ย นิยมเอาแขวนคอของคอให้กันตอนสงกรานต์นะ
ครับ
จึงเรียกว่าดอกมะลิ เมื่อ หลวงพ่อพระเจ้าทันใจท่านออกมาบอกว่าเราจะออกมาโปรดมนุษย์ช่วยเหลือมนุษย์ ถ้าเราช่วยเหลือเขาสำเร็จแล้ว
เหลี่ยมกล้องนิดนึง
เราขอเพียงแค่ดอกมะลิท่านบอกว่าอย่างนั้น อย่างต่ำ50 พวงเนี่ย
อ๋อ
อย่างต่ำ50
อยาก
พวง
นะครับก็เห็นมาถวายกันแบบเป็นร้อยร้อยพันพันพวงเลยนะ
เป็นพันๆพวงเป็นแสนพวง500,000 พวงก็มีแล้วนะฮะ
ครับครับครับ แล้วก็ทราบว่าหลายคนที่มาถวายมาบนบานศาลกล่าวหลวงพ่อทันใจเนี่ยหลายคนก็ประสบความสำเร็จนะฮะมีโชคมีดวงประสบความสำเร็จดังที่บนบานศาลกล่าวกันเยอะแยะเลยนะฮะพระอาจารย์ครับช่วยพูดนิดหนึ่งฮะ
ท่านเป็นพุทธเจ้าท่านช่วยได้ทุกเรื่องฮะที่คนทุกข์
ครับ
เพราะท่านออกมาท่านสั่งว่าเราจะออกมาปลดทุกข์ให้กับมนุษย์ ถ้าเรามาขอแล้วเราเล่าความทุกข์ของเราให้ท่านฟังท่านสามารถช่วยได้ทุกเรื่อง เช่นเรื่องปัจจุบันนี้เรื่องที่ท่านช่วยไวที่สุดคือโรคภัย
อ๋อ
โรคที่หมอไม่รับแล้วหมอบอกเอาไปตายที่บ้านมาขอที่นี่หายหมดเลย โรคมะเร็งระยะสุดท้าย
ครับ
มาขอที่นี่หายอัมพฤกษ์อัมพาตลุกไม่ได้ 2-3 ปี คืนเดียวลุกได้เลยอย่างเงี้ย
ครับ
จึงถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์
นะฮะหลายคนก็เลยเกิดความศรัทธา
เกิดความศรัทธากัน
ก็เดินทางมาถวายนอกจากดอกมะลิแล้วมีถวายอะไรกันบ้างครับ
ส่วนมาก จะเป็นดอกมะลิฮะ
เป็น
ส่วนดอกอื่นเพียงแต่เอามาไหว้เฉยๆได้แต่ถ้าสำเร็จแล้วท่านขอเพียงแค่ดอกมะลินะแค่นั้นเองฮะ
แค่นั้นเองนะฮะ แน่นอนครับทุกท่านครับก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมีเรื่องโควิดนะฮะก็จะมี เขาเรียกครับพี่น้องประชาชนนะฮะจากทั่วโลกเลยชาวต่างประเทศนะครับมาที่นี่ทั้งฝรั่งทั้งยุโรปทั้งจีนญี่ปุ่นมาเต็มไปหมดแต่เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นภาวะ
ต่อทั่วโลกฮะ
โควิดนะฮะก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวมากเท่าไหร่แต่ในส่วนของวันนี้นะฮะปกตินี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวชาวไทยก็ยังเดินทางมา
เดินทางมา
นะครับช่วยพูดถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยสักนิดหนึ่งครับที่มาที่นี่เดินทางมาแบบไกลขนาดไหนครับ
ส่วนมากภาคใต้มาเยอะเหลือเกินตอนนี้ฮะภาคใต้ฮะ
อ๋อ นะฮะ อ๋อคนใต้ก็มาเยอะนะฮะคนใต้มาเยอะนะฮะก็แสดงว่าเรื่องของบุญบารมีความเชื่อ
คนใต้ก็มาเยอะฮะ ความเชื่อ
อยู่ที่จิตศรัทธานะครับ
ฮะศรัทธาฮะ
ท่านครับช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยากให้พระอาจารย์ ช่วยให้มงคลธรรมมงคลชีวิตให้พรกับพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชน นมัสการครับ
ก็ในช่วงเทศกาล 2564 นี้ ก็ขอให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนา จงทุกประการ อายุวัณโณสุขังพลัง
สาธุสาธุทุกท่านครับนี่คือกิจกรรมพิเศษนะครับในวันนี้ครับผมพาทุกท่านมา พบกับ ความเชื่อความศรัทธานี่คือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้เป็นช่วงที่พวกเรานั้นต้องต่อสู้และอดทนกับเรื่องราวของวิกฤตโควิดนะฮะแล้วก็ยังไม่ยุตินะฮะยังเดินหน้าต่อไปแต่เราก็เชื่อว่าทุกอย่าง มีตอนจบนะฮะ
ตอนจบฮะตอนจบ
จะจบยังไงครับอาจารย์ครับ
ก็เรียกว่าหายได้หายได้
หายได้นะฮะก็ขอให้อดทน
อดทนนิดหนึ่งอดทนนิดหนึ่ง
นะครับ News and Talk ครับวันนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุดอยคำนะครับกับพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าพระครูสุนทรเจติยารักษ์นะครับหรือครูบาพินนะฮะที่วัดพระธาตุดอยคำตำบลแม่เหียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณนะครับนมัสการนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเราแล้วก็ช่วงหน้าเราจะมีสิ่งดีๆมานำเสนออีกนะครับวันนี้เราจากลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เจริญพร
คือเรื่องหนึ่งที่เราจะนำมาคล้องเหนี่ยวจิตใจแล้วก็ทำให้ทุกคนนั้นได้สบายใจในช่วงสถานการณ์ที่ทุกคนนั้นต้องการกำลังใจนะครับเอาละครับทุกท่านครับ News and Talk ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเรามาพูดถึงเรื่องของนโยบายในเชิงรุกนะครับนโยบายที่ทางกรุงเทพมหานครนั้นห่วงใยแล้วก็อยากจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคนไทยที่อยู่ในกรุงเทพมหานครหรือจะเป็น คนต่างชาตินะครับที่ใช้ชีวิตอยู่ในช่วงนี้เดี๋ยวสักครู่กลับมาว่ากันต่อกับเรื่องราวของ News and Talk ครับ